สาธุสาธุลูกขอนอบน้อมแด่องค์พระริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ มีองค์พระราชพรหมยานหลวงปู่ฤาษีลิงดำเป็นปฐมที่ลูกให้ความนับถือ ลูกจะมาแจ้งถวายรายงานแด่องค์หลวงปู่และกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม โยคีโยคาวจรทั้งหลายอันนี้ชุดแรกผ้าผ้าขาวห่อศพ ได้ได้มาถึงแล้ว ถ้าเราซื้อหนึ่งผืนเขาจะคิดเราหกสิบห้าบาทตอนนี้ร้านเขาแนะนำว่าให้เราซื้อยกลังลังหนึ่งมียี่สิบผืนจะตก พันต้นๆ จำหลวงปู่ผมผมจำยอดเงินไม่ได้ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทหรือหนึ่งตีความ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลวงปู่เดี๋ยวผมไปแจ้ง ในเพจหนึ่งผืน สองผืน สามผืน สี่ผืน ห้าผืน หกผืน เจ็ด ผืนแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบลูกมาถวายรายงานหลวงปู่ว่าผ้าขาวห่อศพนี้ ได้มาชุดแรกยี่สิบผืนนะคะถ้าเป็นไปได้ ลูกก็อยากได้ทั้งหมดสามชุดก็จะมีกู้ภัยแม่โจ้หนึ่งกู้ภัยป่าไผ่หนึ่งกู้ภัยที่เจดีย์แม่ครัวหนึ่งเราก็ได้ มอบให้เขาในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาก็ขอบารมีแห่งองค์พระราชพรหมยานบารมีของหลวงปู่ ปกเกล้าเกศา อนุโมทนายินดี อวยชัยอวยพรให้กับท่านเจ้าภาพทุกคนให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆประการ นาสังสิโม อิทธิฤทธิพุทธานิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้เทินข้าพเจ้า พุทธชงดาบทน้อมกราบถวายรายงานหลวงปู่ครับ